สวัสดีครับแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้จะมาพามาชมชายแดนครับ มาดูน้ำครับ ดูทุเรียนครับ มาจากฝั่งโน้นครับโอ้โห แต่ลูกสวยๆนะครับ พามาดูน้ำครับ ที่ว่าเขาข้ามกันครับ อยู่หมู่บ้านแม่ตะวอครับอำเภอท่าสองยางครับ พอดีผมมาส่งของครับ ก็เลยพามาชมครับ ดูครับ สั่นหน่อยนะครับเนาะเท่าแก่เดินไปก่อนนะครับ นี่มาส่งของครับเท่าแก่ครับ ไม่รีบครับเรื่อยๆครับ พาไปดูเรือครับ โอ้น้ำเยอะเลยเนาะ น้ำไหลเนาะ เต็มเลย พาไปดูข้างล่างครับ ดูเท่าแก่มาด้วยครับ <laughs> เออเท่าแก่บอกไปนั่งเรือหางยาวครับไม่กล้านั่งเรือเขาก็ ดูเจดีครับโอ้ เจดีเต็มเลยนะครับ พามาดูครับเจดี อ่านี่ทุเรียนเหรอ ทุเรียนอืมเนาะได้เยอะเนาะปลูกเองเหรอป่ะปลูกเอง สวนเจ้าของเอง เอาไปส่งหรือไปขายป่ะ ใส่นี่เลยป่ะ
ต่อสิเหลือ
อ่าใส่ใส่ให้ ได้เนาะป้าเนาะ
อืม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 
อืมได้บืนเนาะ
สบายดีค่ะเนาะ
ครับครับครับ เอาดูเรือครับ เอาไปดูเรือครับโห นี่เขาใช้ข้ามไปข้ามมานะครับ เนี่ย ไม่รู้เที่ยวอะไรครับ มัดไว้อยู่ครับ ดูครับ น้ำมาจากโน่นครับ ถึงโน่น เจดีย์เต็มครับ โอ้ดูภูเขาครับ โอ้ มาละติดเครื่องแล้วครับ ดูครับก่อพระเจดีย์เต็มนะครับ อันนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ น่าจะน้ำขึ้นนะครับโหน้ำลึกมากเลยครับ ตรงนี้ ดูครับ ไปแล้วครับ โอ้เด็กๆอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดู เด็กๆเนี่ยขับนะครับ โอ้เก่งมากเลยครับ ขนาดผมยังขับไม่เป็นนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ฝีมือมากๆเลยครับ ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว ไม่รู้จะข้ามมาหรือไปทางไหนครับ นี่เท่าแก่ครับ เดินมาด้วยครับ <laughs> นี่แต่เครื่องใหม่ๆเนาะเครื่องเรือเนาะโอ้โหสุดยอดอะ
นี่ฮอนด้านั่นเลย
โอ้
แต่ฮอนด้าฮอนด้าทนเนาะ เนาะขึ้นมาใส่
มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ฝีมือมากเลยครับ เด็กขับนะครับเนี่ย โอ้โหผมยอมเลยครับ มาแล้วมาแล้ว ดูครับ ดูฝีมือครับ โอ้โหโอ้โหนิ่มๆเลยครับ อ๋อต้องให้ขวางแบบนี้ ถึงป หกหรือเปล่าไม่รู้ครับโอ้โหเก่งมากเลยครับ ดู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 เข้าเทียบนะครับ ดูเข้าเทียบครับ ดูครับดูครับ ดูลีลาครับโอ้โหแจ๋วมากเลยครับ ดูครับดูครับโอ้โหสุดจัดนะครับ มาแบบนิ่มๆเลยครับ ดับเครื่องแล้ว โอ้เก่งมากเลยเหอะ สุดยอดเลยครับ ดูจอดครับดูจอดครับ โอ้โหโอ้โห พอดีเลย โอ้โห โอ้เก่งมากเลยหนูโอ้โหอยู่ปอไหนแล้ว ฮะไปแล้วอยู่ปอไหนแล้วโอ้เก่งมากเลย โอ้ฝากโอ้บอกน้องครับ โอ้เก่งมากเลยครับ ฝั่งโน้นครับเต็มเลยคนครับ เจดีเต็มนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อืม โอ้มีต่อมีต่อครับต่ออีกหน่อยครับจะจบคลิปแล้วไปแล้วครับดูครับดูครับ ไปแล้วครับ โอ้คล่องมากเลยครับ ไปแล้วครับโอ้อีกเรือมาแล้วครับ อีกลำครับ โอ้ ออกเครื่อง โอเคครับสวัสดีครับ